สวัสดีครับวันนี้ วันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับพบกับแอดมินโกเอนะครับ จะพามาอัปเดตนะครับ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์2นะครับ แบบชำเง่านะครับ อายุ 21 วันนะครับเราเริ่มชำตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่า จนถึงวันนี้นะครับเป็นยังไงนะครับ ใบเริ่มแทงแตกสวยนะครับ ครับรากเดินแล้วนะครับ ทะลุถุงเลยนะครับ บางต้นก็ ฝังลงดินนะครับราก ครับก็เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ พี่ๆหลายๆท่านนะครับ ติดต่อทางสวนเข้ามาแล้วได้นำไปลงปลูกนะครับ ก็ปีนี้ก็ ทางสวนก็ทำเยอะพอสมควรนะครับ พี่ๆที่ติดต่อไว้นะครับก็อดใจเราอีกนิดนึงนะครับรอให้รากเดินสมบูรณ์นะครับแตกใบ อีกหน่อยนะครับ ทางสวนก็จะทำการจัดส่งให้นะครับ และถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ทัก เพจสวนธนวัฒน์สกลนครเข้ามาได้เลยนะครับ หรือถ้าพี่ๆท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับจังหวัดใกล้เคียงหรือภายในจังหวัด กับทางสวนเรานะครับ ก็สามารถเดินทางเข้ามาที่สวน เยี่ยมชมเราได้ นะครับเราก็ มาเยี่ยมชมนะครับดูพันธุ์ไผ่สายพันธุ์ต่างๆนะครับทางสวนเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ ปีนี้อย่างที่ได้ทำคลิปไป ก่อนหน้านี้นะครับ เงาชำเรา ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับปีนี้ ค่อนข้างสวยเลย นะครับ ครับเรื่องแทงทะลุถุงอันนี้ฝังดินนะครับดึงไม่ขึ้นนะครับ สำหรับบงหวันเป็นน้ำผึ้งเบอร์2ก็เป็นไผ่ที่ ทานหน่อสดนะครับ หน่อใหญ่นะครับ เราไม่ต้องไปแปรรูปนะครับหรือนำไปต้มเลยนะครับ ก็สามารถที่จะ ทานสดๆได้เลยปอกทานสดๆได้เลยนะครับ เป็นนี้ท่านที่อายุ ท่านสูงอายุนะครับผู้สูงอายุนะครับ สามารถทานสดได้นะครับเพราะว่า หน่อเขาไม่มีสารไซยาไนด์นะครับสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์2นะครับ ท่านที่เป็นความดันเป็นเกาต์นะครับทานได้สบายๆเลยนะครับ รากค่อนข้างสวยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับหรือมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับสายพันธุ์นะครับหรือต้องการที่จะเข้ามาเยี่ยมชมหรือสั่งจองนะครับ สำหรับ พันธุ์ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์2ก็สามารถติดต่อได้ทางเพจสวนธนพัฒน์สกลนครเข้ามาได้นะครับหรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข091 051 5839นะครับแอดไลน์นะครับตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะติดตามทางสวนติดตามได้ทางช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับ พี่เพื่อนสามารถเข้าไปติดตามนะครับ อัปเดตความเคลื่อนไหวของสวนนะครับอัปเดตอยู่ตลอดนะครับก็สามารถเข้าไปติดตาม นะครับกันได้